สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 มิถุนายนนะครับ วันนี้ผมก็มาที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ ป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนโครงการในพระราชดำรินะครับ อยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ใกล้ๆกับหาดเจ้าหลาวนะครับ เข้าไปก็จะเป็นเส้นทางเดินนะครับ ยาวประมาณ 1.6 กิโลเมตรได้ครับ ก็ช่วงแรกก็จะเป็นทางเป็นคอนกรีตก่อนนะครับ แล้วก็พอเข้าไปนิดนึงก็จะกลายเป็นทางเดินไม้นะครับผมซึ่งเส้นทางก็ทำค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็บอกอย่างละเอียดพอสมควรเลยครับผม พอเข้าไปเรื่อยๆตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นทางแยกนะครับผมแล้วก็เส้นทางไม้ก็คือจะสร้างทับอยู่บนตรงดินเลนของป่าชายเลนนะครับ ก็จะแยกออกไปเป็นดูว่าจะไปดูตรงริมทะเลข้างในเป็นภายในเขาคุ้งกระเบนนะครับผม แล้วก็เส้นทางจะค่อนข้างร่มรื่นอยู่พอสมควรเลยครับผมก็คือแบบขนาดไปตอนแบบบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ก็ยังแดดแบบแดดยังไม่แรงพอเดินได้ แต่แค่ข้างในมันอาจจะร้อนแล้วก็ชื้นนิดนึงครับผม พอเลี้ยวซ้ายออกจากโซนป่านะครับ ก็จะเป็นตัวอ่าวคุ้งกระเบนนะครับผมซึ่งเป็นอ่าวเลนนะครับผมไม่ใช่หาดทรายนะครับผมก็ไม่สามารถลงได้ เพราะว่ามันเป็นพื้นเลนนะครับผม ย้อนกลับเข้าไปก็จะเป็นโซนสะพานนะครับผมสะพานที่เก่ามากสร้างมาเกิน 25 ปีแล้วดูจากรูปเมื่อปี 2001 นะครับผมเสร็จหลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในโซนที่เหนื่อยที่สุดคือหอคอยชมวิวนะครับผมเตรียมตัวขึ้นไปดูกัน อาจจะเดินขึ้นบันไดประมาณแบบหลายสิบขั้นอยู่นะครับ แต่ก็วิวรอบข้างก็สวยกว่าที่คิดเพราะป่าร่มรื่นมากครับผม อันนี้คือให้ดูให้โดยรอบก่อนจะขึ้นสะพานนะครับผม ต่อไปอันนี้คือวิวข้างบนสะพานครับ สวยไหม เห็นเป็นรอบๆป่าเลยป่าสูงมากเลยสูงประมาณ 15 เมตรได้นะครับผม พอขึ้นหอคอยเหนื่อยเสร็จก็ถึงเวลาเดินกลับแล้วนะครับผมตามทางร่มรื่นไปเรื่อยนะครับ พอเดินไปสักพักใหญ่นะครับ ก็จะออกมาจากโซนป่านิดหนึ่งนะครับผมซึ่งโซนที่เราจะเดินผ่านนั้น ถือว่าเป็นโซนที่สำคัญต่อระบบนิเวศของที่นี่เลยมันคือ จุดบำบัดน้ำเสียนะครับผมเพราะว่าที่นี่มีบ่อเลี้ยงกุ้งจำนวนมาก แล้วทำให้เกิดน้ำเสียนะครับ ก็เลยต้องบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยน้ำลงสู่ป่าชายเลนนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะเดินกลับเข้ามาข้างในป่าอีกรอบนะครับผมก็จะเป็นทางเดินแบบ ยาวพอสมควรเดินกลับไปที่จุดข้างหลังนะครับผมซึ่งตอนเดินนี้จะสังเกตว่า เขาจะไม่มีขวดน้ำไม่มีพลาสติกอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะว่าเขาไม่ให้เดินเอาขวดน้ำทิ้งกลางทางนะครับผมคือถ้าถือแล้วคือต้องเอากลับมาทิ้งที่ศาลาตรงทางออกนะครับผมเห็นนะครับว่าตรงนี้ก็คือเป็นนโยบายรักโลกครับ พอออกจากอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ ฟ้าก็ยังไม่มืดเท่าไหร่ก็ประมาณ5 โมงกว่าๆก็ไปที่ เอ็กโปของงาน Scenic Half Marathon ต่อนะครับ ผมลงระยะ Half Marathon เอาไว้เป็น Scenic ครั้งแรกก็เสร็จแล้วก็มาดู viewpoint ที่เราจะต้องวิ่งผ่าน นั่นคือเนินนางพญานะครับ มีทั้งเนินนางพญาเล็กนางพญาใหญ่ครับผมแล้วก็จากนั้นก็จบ อย่าลืมกดแชร์ Subscribe นะครับ บ๊ายบาย